นี่คือสภาพโต๊ะคอมของผมหลังจากกลับมาที่หอนะครับ และผมจะเปลี่ยนให้มันกลับมาน่านั่งเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะครับผมก่อนที่จะไปชมกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เว็บด้วยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาทำความสะอาดห้องกันก่อนนะครับผมตรงพื้นก็ค่อนข้างที่จะมีฟงมีฝุ่นมีขยงขยะอะไรเยอะมากนะครับต้องบอกเลยว่าเวฟนี่ค่อนข้างจะขี้เกียจมากๆนะครับแต่เวลาใครถามก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยพ่อบ้านมือหนึ่งนะฮะแต่ก็ ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับผมก็ก่อนอื่นก็มาทำกันก่อนเลยสภาพห้องก็อย่างที่เห็นเลยเลยครับสภาพห้องของชายโสดนะครับเน่ <laughs> สภาพห้องของชายโสดก็จะค่อนข้างที่จะรกรุงรังนิดนึงนะครับ background สำหรับ live stream ของผมในทุกๆวันนี่ก็คือของที่ผมสั่งสะสมมาเรื่อยๆนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ย้ายกลับมาหอก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดิ่งดาวมากๆนะครับกับหลายๆเรื่องนะครับอืมผมคิดมากก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายคลิปสักทีนะครับมันทำใจไม่ได้นะครับกับการที่จะเปิดเทอมนะครับเพราะว่าพอเปิดเทอมแล้วเนี่ยงานก็จะถาโถมเข้ามาแบบไม่หยุดเสาร์อาทิตย์นี่แทบจะไม่มีเวลาว่างอย่างเช่นคลิปนี้ก็ตอนกำลังตัดอยู่ตรงนี้ก็คือผ่านมาประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วนะครับถึงจะมีเวลาตัดคลิปนี้นะครับผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันอยู่ด้วยนะครับผม ก็ในคลิปนี้ผมก็ได้ซื้อของใหม่มาเพิ่มหลายอย่างเลยนะครับผมซึ่งของต่างๆก็ผมจะพูดให้ฟังในแต่ละช่วงของคลิปนะครับแล้วก็วาร์ปในช่องทางการสั่งซื้อหรืออะไรอย่างนี้ก็ผมจะทิ้งไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับผมใครอยากได้วาร์ปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้ครับถ้าอันไหนที่ผมลืมใส่ให้นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่เสริมความสูงเฟอร์นิเจอร์นะครับผมผมจะเอามาวางเสริมความสูงของตัวลิ้นชักนะครับเพราะว่าตัวลิ้นชักเนี่ยสูงเจ็ดสิบเซนติเมตรส่วนขาโต๊ะของผมเนี่ยสูงเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ มันก็เลยต้องเพิ่มเพื่อที่จะได้รับน้ำหนักของโต๊ะได้แบบกระจายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาวัดขนาดแล้วครับว่าจะวางจะติดยังไงนะครับเพราะว่าตัวขาตั้งคือไอตัวเสริมเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราต้อง ไข น็อตลงไปด้วยนะครับเพื่อให้มันแน่นนะ จะได้ไม่ปอกกระแดกนะครับ ก็หลังจากวัดเสร็จผมก็เอากระดาษมา mark เป็นสี่จุดไว้นะครับจะได้ไม่ต้องวัดใหม่ทั้งสี่มุมจากนั้นก็เอาสว่านมาเจาะน้ำร่องเข้าไปครับแล้วก็เอาไขควงมาหมุนนะครับเพราะว่าตัวสว่านที่เป็น หัวไขน็อตนะครับผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะอืมซึ่งมันสั้นครับเออมันสั้นกว่าตัวฐานของเรานะฮะก็เลยต้องไขสดก็ค่อนข้างเมื่อยเลยแต่ก็ไขแค่สอง สอง สองฝั่งนะครับแบบเป็นแนวทะแยงนะเพราะว่าผมผมว่าผมวัดแม่นแล้วนะเว้ยแต่ว่า <laughs> พอตอนเจาะไปแล้วเอามาวัดไอเอาตรง เอาไอ้ตัวฐานเนี่ยมามาวางเนี่ยมันไม่ตรงรูอะทุกคนเหมือนแต่ละอันมันก็ไม่ตรงกันเอออันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดผมแล้วครับก็เอาเป็นว่ามันก็แน่นนะครับแนวทะแยงนะครับมันไม่ได้อะไรเยอะอยู่แล้วแค่รับน้ำหนักของตัวท็อปโต๊ะนะครับอืมเพราะว่ามันมีขาอยู่แล้วด้วยสองข้างนะครับประมาณนั้นนะครับทุกคนก็ทำให้ครบทั้งสี่มุมเลยครับ
You girl more than I imagine. If it ain't the same for me, pretend it never.
พอติดตัวเสริมความสูงเสร็จนะครับผมเราก็ยกโต๊ะขึ้นมาวางข้างบนได้เลยนะครับแล้วเราค่อยหมุนตัวเสริมความสูงของเรานะครับให้มันติดกับตัวโต๊ะนะครับเราไม่ต้องไปติดกาวหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนแกะมันจะลำบากนะครับประมาณนั้นก็ถึงขั้นตอนของการจัดโต๊ะคอมของเรานะครับผมสำคัญที่สุดบนโต๊ะคอมก็ต้องเป็นของคอมพิวเตอร์นะครับน้องคนนี้ก็ประกอบมาค่อนข้างแพงนะครับผมก็อัพน้องมาเรื่อยๆครับตอนนี้สเปคนี้อาจจะลดลงแล้วนะครับแต่ว่าตอนที่ผมซื้อทีละชิ้นเก็บเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างแพงนะครับถามว่าเท่าไหร่ก็น่าจะเกินครึ่งแสนแล้วนะตอนนี้นะครับแต่ถ้าหักลบกับของเก่าที่เว็บแยกชิ้นขายไปด้วยก็ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับกับการที่เอามาเล่นเกมระดับ ทู เค นะครับแล้วก็ใช้ยิง live stream ตัดต่อคลิปตัดต่อรูปใช้งานทั่วไปได้หมดนะครับผมส่วนเกมระดับแบบโหดๆนี่ผมยังไม่มีโอกาสได้เล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันแพงนะครับไอ้พวกเกมแบบว่าเกมแบบพวกแบบสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ยทุกคนเออไอ้พวกเกมที่มันระดับโหดๆอ่ะยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองนะครับแต่คิดว่าน่าจะไหวสบายนะครับส่วน pattern การวางจอนะครับผมก็ยังเลือกใช้เป็นจอหลักเป็นจอแนวนอน ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วก็จอตั้งฝั่งซ้ายเป็น ยี่สิบสี่ นิ้วเหมือนเดิมนะครับ
Pull out chains, it's all fun, it's all games, love ain't a crime this time. Pull out guns, pull out chains, it's all fun, it's all games, love ain't a crime this time, I'm serious. Yeah, uh, pull out guns, pull out chains.
คือผมลองมองไปมองมาในคลิปเก่าเนี่ยรู้สึกว่าข้างล่างจอมันจะดูโล่งๆยังไงก็ไม่รู้ครับทุกคนก็เลยไปหาชั้นวางมานะครับเป็นลายไม้เหมือนกันนะกับสีเดียวกับโต๊ะนะครับก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับอืมพอวางแล้วก็รู้สึกว่าดูเต็มมากๆครับดูมีอะไรอ่ะอืมดูมีอะไรกว่าการที่ปล่อยให้มันโล่งแล้วก็พอลงคลิปที่แล้วไปมีคนถามเรื่องขาหนีบโต๊ะที่มันจะเป็นขาตั้งของไฟสี่เหลี่ยมผมเยอะมากๆนะครับแต่ว่าร้านเดิมที่ผมซื้อมาเนี่ยมันหมดแล้วนะครับแล้วเขาก็เหมือนจะไม่เติมแล้วด้วยนะครับผมก็เลยไปหาร้านใหม่มานะครับสั่งมาทดลองให้ว่าร้านนี้ดีไหมนะครับซึ่งก็ก้องแก๊งกว่าครับบอกตรงเลยว่ามันก็ก้องแก๊งกว่าแต่ราคามันก็ถูกมากๆครับแค่ร้อยกว่าบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดอืมก็เป็นอันที่ตั้งกับไฟวงกลมผมอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ข้อเสียคือน้องหมุนไม่ได้นะครับเออน้องปรับความแบบเอนความอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับคือต้องไปหาซื้อตัวแบบที่มันเป็นตัวปรับอีกทีนึงนะครับไอ้ที่มันเป็นหัวข้างบนนะครับเออผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าอยากให้ไฟมันปรับแบบทิศทางได้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องไฟฝั่งขวาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันเป็นไฟที่ผมใช้ให้มันแบบเพิ่มความสว่างในหน้าด้านขวาเฉยนะครับ เพื่อให้หน้ามันดูแบบ ไม่ไม่เท่ากันนะครับ เออเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะผมชอบแบบนั้นนะครับ อืม ถ้าไฟสองข้างเท่ากันหน้ามันจะดูแบนนะครับ ประมาณนั้นครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ปลอมนะครับผม เป็นกระถางเล็กๆนะ ผมสั่งมาค่อนข้างที่จะถูกมากๆนะครับ แต่ละอัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ที่เขาไว้แต่งห้องให้มันดูมีอะไรเป็นสีเขียวสีเขียวอะครับทุกคน ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะ ที่มันเลื้อยแบบตามกำแพงอะอืม แต่ว่าผมยังไม่ได้ติดในคลิปนี้นะครับ กำลังแบบรวบรวมอุปกรณ์ที่จะมาแต่งห้องเพิ่มอยู่ เพราะว่ารู้สึกว่ามูดห้องตอนนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่นะครับ ยกเว้นโซนโต๊ะคอม เพราะว่า ผม ทุ่มกับโต๊ะคอมไปหมดแล้วนะครับ ตัวต้นไม้ปลอมนะครับ เขาก็แยกเป็นกระถางกับตัวใบไม้มานะครับ แล้วก็เอามาจิ้มเข้าไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตรงข้างล่างเป็นโฟมนะครับ จิ้มเข้าไปได้เลยนะ อันนี้ก็หลุดมาก็ไม่เป็นไร เอาเนียนๆใส่กับเพื่อนได้อยู่ครับ ผมสั่งมาประมาณสี่มั้ง ก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับส่วนใครที่ยังมีข้อสงสัยเรื่องอุปกรณ์หรือว่าช่องทางการซื้ออะไรอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับสามารถติชม วิธีการตัดต่อหรือว่าอะไรอื่นๆได้เลยนะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับขอบคุณมากเลยครับบ๊ายบายครับขอบคุณที่ดูจนจบครับผม